สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เมื่อพูดถึงรถยนต์กระบะรุ่นใหม่ที่มีมากมายในตลาดแล้วนั้น รถยนต์กลุ่มนี้ในปัจจุบันมีพัฒนาการที่ก้าวล้ำไปมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรากำลังพูดถึงรถรุ่นใหม่ ที่ตอบสนองการขับขี่ได้ดีขึ้นมากกว่าแค่ภาพเดิม ที่ถูกมองว่าเป็นรถส่งของ กระบะรุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนั้น ขึ้นมายืนเทียบชั้นรถนั่งหลายๆรุ่น จนได้รับความนิยมมาแต่งแรงกัน โดยเฉพาะเรื่องของเครื่องยนต์ที่วิ่งได้ไม่แพ้รถเก๋ง และเมื่อพูดถึงการทำให้รถยนต์แรงขึ้น เราหลายคนคงเคยได้ยินตัวอักษร EGR ที่ได้รับคำแนะนำว่าให้อุดมันทิ้งเสียเถิด เพื่อความสนุกในการขับขี่ หลายคนอาจจะตัดสินใจในเรื่องการอุด EGR ที่สามารถตอบโจทย์ในความแรงได้โดยไม่ได้ไถ่ถามว่าตกลงมันมีความสำคัญอย่างไรบ้าง แต่แท้ที่จริงแล้ว EGR หรือ Exhaust Gas Recirculation นั้น คือวาล์วตัวหนึ่งที่ทำการดึงไอเสียจากท่อไอเสีย กลับมาหมุนเวียนในการเผาไหม้อีกรอบ ซึ่งประโยชน์หลักของมันนั้นก็เพื่อตอบสนองเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อม เราคงต้องบอกว่าวิศวกรไม่ได้คิดเกินในส่วนนี้ขึ้นมา หากแต่ EGR นั้นมีประโยชน์มากกว่าที่คิด โดยเฉพาะเรื่องของสิ่งแวดล้อมอย่างที่ได้กล่าวไป เช่นเดียวกับในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน และเชื่อหรือไม่ การอุด EGR อาจจะทำให้รถคุณไม่ได้รับการประกันในเรื่องเครื่องยนต์ด้วย อย่างที่เรากล่าวไปแล้วว่า EGR นั้นคือการนำไอเสียกลับมาเผาไหม้ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ต่างอะไรกับการที่เอาของเสียมายัดลงในท้องอีกครั้ง และนั่นคือการก่อให้เกิดความเข้าใจผิดที่ว่าอุด EGR แล้วจะแรงขึ้น แนวคิดการอุด EGR นี้มีขึ้นมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว เริ่มต้นในกลุ่มคนเล่นรถกลุ่มเล็ก ที่หาวิธีแรงทางลัด โดยการศึกษาระบบเครื่องยนต์ และเมื่อเจอ EGR ที่เป็นการนำไอเสียมาเผาไหม้อีกครั้งนั้น ก็เลยทดลองทำการอุด เพื่อตัดการทำงานในการนำไอเสียมาเผาไหม้ใหม่อีกครั้ง การปิดช่องทางในการนำไอเสียมาเผาไหม้ใหม่นั้น ส่งผลให้อากาศที่เข้าสู่เครื่องยนต์ มีแต่อากาศที่ออกมาจากเทอร์โบ ซึ่งเมื่อผ่านชุดอินเตอร์คูลเลอร์ก็ทำให้มีความเย็นลง และเป็นอากาศที่มีการควบแน่นสูง ทำให้มีการตอบสนองที่ดีจากเครื่องยนต์นั่นเอง คำถามที่สำคัญคือเมื่ออุด EGR แล้วจะมีผลเสียอะไรตามมาหรือไม่ คนที่อุดส่วนใหญ่ ซึ่งโดยมากเป็นผู้ใช้และศึกษาเรื่องเครื่องยนต์ในแบบรู้กันมาปากต่อปาก ทั้งจากประสบการณ์ตัวเอง และประสบการณ์ช่าง หรือกูรู ก็มักจะบอกว่าไม่มีอะไร รับรองว่าแรง แต่ในความเป็นจริงแล้ว การอุด EGR นั้นมีผลเสียเช่นกัน แล้วควรต้องพิจารณาให้ดีด้วยครับ เมื่ออุด EGR สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นคือการเสื่อมสภาพของเครื่องยนต์ที่จะเกิดขึ้น ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะการขับขี่ แต่ที่หลายคนลืมไปคือ เครื่องยนต์ดีเซลนั้นปัจจุบันเป็นระบบไฟฟ้า หรือ Common Rail ซึ่งใช้การตรวจจับอากาศที่ออกมาจากไอเสีย คอยควบคุมสั่งการทำงานของเครื่องยนต์ การวัดค่าอากาศนี้ ระบบจะทำการประมวลผลด้วย ECU หรือ ECM ตามแต่รถรุ่นนั้นจะเรียก ซึ่งค่าอากาศและส่วนผสมนั้นจะถูกประมวล และในจังหวะที่เครื่องยนต์มีการปล่อยไอเสียมาก วาล์ว EGR ที่อยู่ตรงท่อ ID ก็จะเปิดขึ้นเพื่อให้ไอเสียนั้นกลับมาเผาไหม้อีกครั้ง เพื่อลดก๊าซไอเสียอย่างคาร์บอนมอนอกไซด์หรือที่เรารู้จักในฐานะควันดำซึ่งมีส่วนประกอบโลหะหนักในกลุ่มควันเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ลองคิดง่ายๆว่าเมื่อวาล์วเปิด เครื่องยนต์ย่อมจะต้องสั่งลดการสั่งจ่ายน้ำมัน ให้ส่วนผสมบางลงเพื่อลดการเกิดแก๊ส โดยหวังว่าแก๊สไอเสียที่มีน้ำมันปนอยู่ในลักษณะก๊าซที่เผาไหม้ไม่หมด นั้นมาควบรวมแล้วจุดระเบิดเผาไหม้อีกครั้งนั้นจะมา แต่เราดันไปอุดมันนั้น ผลคือส่วนผสมที่บางย่อมส่งผลในเรื่องของการจุดระเบิดที่ไม่ปกติ คือส่วนผสมบาง ซึ่งทำให้เครื่องยนต์ร้อนขึ้น เสี่ยงต่อเครื่องยนต์พังมากขึ้น แต่แน่นอนย่อมมีคนบอกว่ายังไม่มีใครเจอ แต่จะคิดแค่วันนี้พรุ่งนี้ไม่ได้นะครับ ประการต่อมาเมื่อระบบไอเสียมีมลพิษมาก ผลคือระบบระบายไอเสียที่ปัจจุบันมีตัวกรองไอเสีย หรือที่เราเรียกว่า Catalytic Converter นั้นจะทำหน้าที่หนักขึ้น และเมื่อมันทำงานหนักก็เสี่ยงที่จะอุดตันเร็วกว่าปกติ เมื่อเทียบกับรถที่ไม่ได้ทำการอุด EGR และสุดท้ายที่ลืมนึกถึงไม่ได้คือเทอร์โบ ที่ปัจจุบันเทอร์โบแบบ Variable หรือ Geometry Turbo นั้น มีการอ่านค่าไอเสีย และรอบเครื่องยนต์ในการปรับความสัมพันธ์ในการทำงานของชุดครีบ ซึ่งสร้างความเสียหายต่อแกนเทอร์โบ และมีความร้อนสะสมมากกว่านั่นเอง จากข้างต้นจะเห็นได้ว่า EGR นั้นค่อนข้างมีความสัมพันธ์กับหลายระบบมากกว่าที่คิด ไม่ใช่เพียงแค่ท่อที่นำไอเสียมาหมุนวนใหม่อีกครั้งเท่านั้น แต่มันอาจจะส่งผลไปถึงระบบต่างๆ มากมาย ซึ่งเราไม่ได้ห้ามไม่ให้ทำ แต่อยากให้เข้าใจอย่างแท้จริงก็เท่านั้น EGR เป็นกระบวนการทางวิศวกรรมในการนำไอเสียจำนวนหนึ่ง ประมาณ 5-15% กลับมาเผาไหม้ร่วมกับอากาศดี เพื่อให้มีไอเสียที่ดีขึ้น ลดมลภาวะที่เกิดจากก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์แน่นอนจะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดของไอเสียที่จะถูกโยนกลับสู่ห้องเผาไหม้ แต่แม้จะเป็นเพียงเรื่องของสิ่งแวดล้อม ซึ่ง EGR เองก็มีข้อเสียทำให้น้ำมันเครื่องนั้นมีเขม่ามากกว่าปกติ โดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซล แต่นี่คือข้อดี 4 ประการของการมี EGR 1. ลดการสูญเสียอัตราเร่ง EGR นั้นคือการนำไอเสียมาเผาไหม้ และการเผาไหม้ไอเสียนั้นปีกผีเสื้อต้องรับอากาศดีเข้ามาด้วย และถ้าคุณจับทางได้จะพบว่าอัตราเร่งจะลดลงไปน้อยกว่าเมื่อไม่อุด EGR 2. เครื่องทำงานลื่นไหลมากขึ้น อันนี้เป็นเรื่องลึกซึ้งสักนิด แต่ให้นึกถึงน้ำร้อนน้ำเย็น และมันก็เป็นเช่นนั้นกับอากาศและกระบอกสูบ คิดง่ายๆว่าการอุด EGR เปรียบเหมือนกับการนำอากาศร้อนจากไอเสียออกไปทำให้เครื่องยนต์รับแต่อากาศดีและเย็นสบาย แต่ความจริงแล้ว อากาศที่ดีนั้นทำให้เครื่องยนต์มักจะสูญเสียค่าความร้อนหน้าสัมผัสลูกสูบมากกว่า ถ้าเทียบกับมีไอเสียจาก EGR เข้ามาผสม ถึงแม้อาจจะไม่สามารถรู้สึกได้จากปลายเท้า แต่เชื่อเถอะครับว่ามีจริง 3. ลดก๊าซไอเสีย แน่นอนนี่คือหน้าที่หลักของ EGR และก๊าซไอเสียถูกใส่เข้ามาเมื่อถึงจุดสูงสุดของลูกสูบ เพื่อเผาไหม้ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพ 4. ลดค่าความร้อนที่ลูกสูบจำได้ไหมที่เราบอกว่าเมื่อ EGR ทำงานแล้ว ส่วนอากาศนั้นผสมจะน้อยลง หมายถึงส่วนผสมบางลง และเมื่อส่วนผสมบางลง นั่นก็หมายถึงการที่อากาศใหม่ที่เปลี่ยนจากเย็นเป็นร้อน หลังจากเผาไหม้ก็จะน้อยลงตามไปด้วยทำให้เครื่องยนต์มีการสึกหรอน้อยลง ถ้ามองตามข้อเท็จจริงของ EGR แล้ว แน่นอนว่ามันเป็นเพียงระบบที่หมุนวนนำอากาศไปเผาไหม้อีกครั้ง หากแต่ระบบนี้นั้นยังมีอีกหลายสิ่งที่แม้แต่ช่างก็ไม่ได้เข้าใจอย่างลึกซึ้ง ฉะนั้นหากคิดจะอุด EGR นั้น จงคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนทำนะครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ